หนุ่มน้อยหัวใจกตัญญู
เงินที่ใช้จ่ายในบ้านมาจากหากุ้งหาปลาครับ ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าเราเคยเหนื่อยมาแล้ว แต่นี่ก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ
บอลที่มีจำนวนมากที่สุดได้กินเลย
เฮ้ยเกิน
อุ๊ย ท่านผู้การครับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR มีความเชื่อว่า โอกาส สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กไทยให้ดีขึ้นได้จึงได้จัดแคมเปญมีชื่อว่า OR เติมโอกาสโดยมอบหมายให้ Super10 ค้นหาเด็กไทยเด็กดีเราลงพื้นที่ไปที่สุราษฎร์ธานีครับ และไปพบเจอเด็กคนหนึ่งครับเด็กคนนี้สามารถช่วยหารายได้เข้าบ้านตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบ
ครอบครัวผมมีอาชีพคือจับกุ้งจับปลาเอาไปขายที่แพครับ รายได้ก็ไม่แน่ไม่นอนครับ บางเดือนก็พอใช้ บางเดือนก็ไม่พอใช้ครับ แต่ก็ต้องสู้ครับ เพราะว่าต้องหาตังค์มาใช้ที่บ้านครับ ผมมาอยู่กับตายายตั้งแต่จำความไม่ได้ครับ เพราะว่ามาอยู่นานแล้วด้วยครับ ผมเกิดมาไม่เคยเจอพ่อเลยครับ แม่ก็ เจอทุกอาทิตย์ครับ แม่ก็ส่งเงินมาให้ครับ
อ๋อแม่น้องชาวบ้านอยู่ไม่ได้อยู่กับตาไม่ได้อยู่ที่นี่ ส่งเงินมาบ้างเล็กน้อย มีบ้างเป็นบางโอกาสเพราะว่า ลำบาก
ก็เมื่อก่อนตาก็ออกจับกุ้งจับปลาแบบนี้แหละครับ แต่ตอนนี้ตาก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วครับ ไม่ค่อยสบาย ตาก็เป็นเบาหวานความดันเลยครับ ส่วนยายเป็นไทรอยด์มีพิษครับ แล้วก็เบาหวานความดัน ยายก็ทำงานบ้านกวาดบ้านอะไรแบบนี้ครับ ส่วนตาก็ทำอุปกรณ์ประมงขายครับ เงินที่ใช้จ่ายในบ้าน มาจากหากุ้งหาปลาครับ น้าครับน้า2 คนแล้วก็ผมด้วยครับ
ปอเรือเป็นไรอะครับลูก
มันสตาร์ทไม่ติดครับ เรือที่ผมใช้เป็นเรือของตาครับ เป็นเรือมือสองครับ สภาพทรุดโทรมบ้างแล้วครับ เพราะว่าเรือมันนานครับ30 กว่าปี เครื่องก็สตาร์ทไม่ค่อยติดครับ พอถูกฝนสตาร์ทยากครับ จับกุ้งจับปลาก็เอาไปให้เขาดูไซส์ครับเขาก็จะคัดเป็นไซส์โล300 400แล้วก็กุ้งโล800ครับ
ช่วยเหลือทุกอย่างหากุ้งหาปลาได้ก็เก็บไปซื้อนมซื้อขนมมั่งนั่นก็เก็บไปโรงเรียนมั่งหนอนั่นก็ให้ยาย
อนาคตถ้าผมมีคือเงินเดือนนะครับถ้ามีเงินเดือนจะรับตากับยายไปอยู่เลยครับแล้วก็ตอบแทนที่เขาเลี้ยงผมตั้งแต่เล็กๆครับ เพราะว่าไม่อยากให้ตากับยายลำบากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อปรเมศวร์ พันธุ์เจริญครับชื่อเล่นชื่อปอ อายุ13ปีครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โอ
อืม้
มากับใครครับวันนี้ปอ
มากับคุณครูครับ
โอ้เอาแล้วตากับยายไม่มาเหรอครับ
ตากับยายเข็ดหัวเข่าครับ แก ไหนลุกขึ้นไม่ค่อยสะดวกครับก็เลยไม่ได้มา
ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบรายจ่ายต่างๆในบ้านนะครับ
ก็ ยายครับแต่น้าก็จะให้ตังค์ครับไปน้าก็ไปออกเรือครับออกเรือหากุ้งหาปลาครับทั้งสองคนแล้วก็ผมด้วยครับ
อ๋อ
อืม
แสดงว่ารายได้จะมาจากการออกไปหากุ้งหาปลา
ครับ
นะฮะ
อืม
พอจะรู้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ 6,000 ครับ 6,000 5,000 ครับ
ต่อเดือนนะลูก
ครับ
แล้วอย่างนี้ออกเรือไปจับปูจับปลาอะไรอย่างเงี้ยไปทุกวันไหมครับ
ถ้าโรงเรียนปิดเทอมก็ไปทุกวันครับแต่ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมก็ไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
อืม
อืม แล้วจำความรู้สึกครั้งแรกที่เราไปทำงานแล้วเรา ได้เงินมาไหม
ตอน ประมาณอยู่ป.3 ครับป.3 ป.4 อะไรแบบนี้ครับ
โอ้โหป.3 ป.4
ยังเด็กอยู่เลยฮะ
เด็ก
แล้วเงินเราไปทำอะไรครับ
เงินก็เอาใช้จ่ายครับไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องขอยายครับแต่ส่วนมากก็บางทีอาจจะเก็บไว้ที่ยายครับ
ทุกวันนี้เหนื่อยไหมครับแบบต้องตื่นไปทำงานด้วยเรียนด้วยเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเราเคยเหนื่อยมาแล้วแต่นี่ก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ
เราเคยเหนื่อยมาแล้วแปลว่าอะไรครับ
เคยท้อมาแล้วครับ
หนูรู้จักคำว่าท้อท้อยังไงเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกไง
ท้อคือแบบเหนื่อยอะไรแบบนี้ครับ ไม่เหมือนเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ
แล้วเราบอกตัวเองไงครับ
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อตัวเองตาบยายด้วยครับ
แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรฮะ
ทอดแหครับหรือหว่านแหนั่นเองครับ
อ๋อ
เหรอ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นช่างตัดผมครับ
ฮะ
ฮะนี่ไม่เกี่ยว <laughs>
ไม่เป็นไต้ขงเรือ
ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้เลยนะ
เรานึกว่าอยากจะเป็นไต้กง
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวทำไมถึงอยากเป็นช่างตัดผมครับ
อยากเป็นช่างตัดผมครับเพราะว่าเราก็จะได้เอาตังค์มาใช้อะไรแบบนี้ด้วยตัดผมงานนั่นดีครับผมชอบครับ
เหรอ
เห็นเขาตัดกัน
อ๋อ เหรอแล้ว ฝันที่อยากได้วันนี้คืออะไรครับ
อยากได้เครื่องเรือหางยาวครับ เอาไปใส่ทำอุปกรณ์ประมงครับ
อ๋อเพราะว่าเครื่องเก่ามันเก่าแล้วเนาะ
ไปพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
นี่เยี่ยม
เชิญครับ
ลุย
ปอสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
หนูเป็นเด็กที่มีชีวิตชีวามาก เคยมากรุงเทพไหมลูก
ไม่เคยครับครั้งแรกในชีวิตครับ
นี่ คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะท่านผู้การครับวันนี้เราจะท้าทายทักษะน้องเกี่ยวกับเรื่องการทอดแหแน่นอนแล้วรางวัลที่จะได้เนี่ยก็คือสิ่งนี้ครับมาปอเรามาอยู่ตรงนี้ลูกให้กรรมการได้ยนก่อน ให้กรรมการได้เห็นกันว่ารางวัลคืออะไรครับ
ต้มยำกุ้งนะ เยี่ยม
ต้มยำกุ้งใช่เห็นด้วย
ไห
ต้มยำกุ้งจริงๆด้ว้ย
นโอ ยกุ้งแม่น้ำ
อุ้ย
โอ้โหพอแล้ว
เอาแบบนี้เลยนะเอาแบบในรูปเลยนะ
สุด
ถ้าไม่เหมือนไม่เหมือนไม่ได้นะต้องเหมือนในรูปนะ
เป๊ะๆนะ
นี่คือรางวัลของกรรมการนะครับวันนี้จะมีกรรมการที่มีโอกาสได้ชิมมากที่สุดคือ3ท่านทีมงานครับพี่ซุปขอตะกร้าหน่อยได้ไหมหยิบลูกบอลมาก่อนลูกบอลมาก่อนท่านผู้การครับลูกบอลเนี่ยมี3สีให้
ตรงปกนะ
ครับ
ท่านเลือกสีไม่ตรงกันครับจะมีผลต่อท่านอย่างมาก
คุณจะให้ผมเลือกสีอื่นได้ยังไงฮะ
พี่ต้องเลือกสีส้ม
ถูกต้องครับ
ชีวิตพี่ต้องสีส้มเท่านั้น
สีส้มเท่านั้นครับ
ผมชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่า
ต้องสว่างสว่าง
พอดีครับ
ไบรท์หน่อย
ไป
ผมขออนุญาตไม่โน่ผมขออนุญาตเลือกสีส้มเหมือนกันเพราะว่าเมียผมก็ชื่อส้มโอ
ผมสักครู่ลูก
คุณเคลียร์ก่อนนะว่า
สักครู่
ผมส้มโอผมก็อยากได้สีส้มอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็อยากได้เค้กส้ม
ผมส้มโออ่ะ
อะไร
ผมเค้กส้มนี่ไง
เมียผมส้มโออ่ะ
เรามาถึงเขาแย่ง
ไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ยอม
ไม่ได้ผมก็ไม่ยอม
เอางี้ไหมพี่สองคนก็เลือกสีส้มได้
เอาได้เหรอ
ซึ่งมันก็จะมีผลว่าทำให้พี่อาจจะเสียโอกาสไปบางอย่าง
เอาโอเค
เอาไหมล่ะ
ด้วยกันนะ
ด้วยกันดิ
เอาด้วยกันผมสองคนถือว่าเป็นสีส้มอ่ะ
เอาผมเรียกสีส้มอ่ะ
โอเค
เพราะว่าเมียชื่อส้มโอ
ได้ถ้าเลือกสีส้มก็ได้
ได้
พี่เลือกสีส้มก็ได้ถ้างั้นโตพอโตเหลือคนเดียวเนี่ยโตต้องเลือกสองสีเป็นสีฟ้ากับสีแดง
โอเคครับ
เพราะว่ามันจะได้ครบ3สีตามกติการายการ
ได้
ได้แม่ผม
ไม่เป็นไร
ตามนี้นะ
ไม่ค่อยเขว
ของโตสองสีนะ
เพราะว่าผมจับสีแดงกับสีฟ้าไม่ได้จริง
โตสองสีโตสองสีนะทีมงานครับจัดอุปกรณ์เกมก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมต้องได้
ครับทีมงานครับมาครับจัดอุปกรณ์เกมครับ
ทอดแห
เรามีแหนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีลูกบอล ซึ่ง ทีมงานเนี่ยเตรียมบอลไว้ทั้งหมด33ลูก33ลูกตามกติกาเดิมก็เราก็ตั้งใจว่ากรรมการเลือกคนละสีก็จะเหลือบอล30ลูกทีเนี้ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอ่ะสีส้มอ่ะ จะเหลือแค่9ลูก
ครับ
แล้วก็ สีฟ้ากับสีแดงอ่ะ
ไม่เป็นไร
จะเหลืออย่างละ10ลูก
ไม่เป็นไร
ครับ
กติกาเดิมพี่ฟังกติการายการก่อนนะเดิมทีเนี่ยน้องจะทอดแห วบไปเนี่ย30ลูกเนี่ยซึ่งตอนนี้เหลือ29แล้วนะ ให้โอกาส ในการทอดแล้วลูกบอลหลุดออกไปได้ไม่เกิน3ลูก ถ้าเกิน3ลูกถือว่าน้องทำภารกิจไม่สำเร็จอันนี้คือเรื่องของน้องนะถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จได้ให้โอกาสแก้ตัวน้องมีโอกาสแก้ตัว1ครั้งนี่คือเรื่องของปอนะลูกส่วนกรรมการนะพอน้องทอดแหไปปุ๊บ บอลที่มีจำนวนมากที่สุด
ครับ
ได้กินเลยต้มยำกุ้ง ถ้าออกส้มแล้วส้มมากกว่า พี่ป๋องพี่หอยก็ได้
จ้ะ
ได้คู่เลยนะ
แต่ถ้า ได้คู่เลยแต่ถ้าออกสีฟ้าหรือแดงและฟ้าและแดงมากกว่าก็เป็นโตเพราะว่าต้องเป็นสองสี
ก็ได้อะ
ไม่มีปัญหา
ผมไม่เปลี่ยน
โอเคนะ ตามนี้ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้พี่ตามทันนะว่าพี่เสียเปรียบอยู่
เสียเปรียบแต่ได้ใจแฟนไม่เป็นไร
เพราะว่านะเรายืนหยัดเพื่อสีส้มของเรา
เผื่อว่าภรรยาดูอยู่
ครับ
ก็คือเค้กส้มและส้มโอ
ครับ
ครับผม
โอเคได้ครับเข้าใจกติกาแล้วนะ
ครับ
จังหวะในการทอดในจังหวะเดียวลูกอ่ะให้พร้อมก่อนให้เตรียมพร้อมก่อน
อ๋อคือโยนอ๋อปล่อยบอลลงมาแล้วก็โยน
จังหวะเดี๋ยวเราจะกลิ้งให้ลูกบอลไหลลงมาเสมือนว่าเป็นปลาลอยอยู่ในน้ำ
อืม
พร้อม บอลกลิ้งครับ
เฮ้ยไม่เกิน
อุ้ย โอเค3ลูกเท่านั้นนะ3ลูกเท่านั้นและที่กลิ้งไป2ลูกนั่นคือสีส้ม
ส้มสองลูกเลย
ส้มสองลูก
ส้มสองลูกเลยอันนี้ตั้งใจเปล่าวะเนี่ย
ผมยังต้องนับไหม ผ มยังต้องนับไหม ผมยังต้องนับไหม
ท่านผู้ชมครับ ถ้าดูจากภาพช้าจะเห็นได้ว่า น้องปอหว่านแหครอบลูกบอลไปได้เกือบทั้งหมด พลาดไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้น และลูกที่พลาดไปมากที่สุดก็คือสีส้ม เพราะฉะนั้นพี่หอยและพี่ป๋องจึงต้องอดไปตามระเบียบครับ
โตได้ชิมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ภารกิจสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องทอดแหจับกุ้งตรงนี้พี่โตเฉยๆได้เลยนะครับ
ครับ
แต่อย่าร่วมสนุกก็ได้
อ๋อผม
จะร่วมสนุกได้เพราะพี่โตได้ชิมแล้ว
ได้กินแล้วอ๋อ
ก็จะเป็นการท้าทายพี่ป๋องกับพี่หอยเท่านั้น
ได้ครับ
ทีมงานครับมาครับ นี่เครื่องของตาเนาะมันสตาร์ทยากแล้ว อายุเขากี่ปีแล้วครับเครื่องนี้ครับ
อายุนี่30ครับ
30 ปีครับตอนตาซื้อก็ซื้อมือสองมาครับ ดูความคล่องครับ
เก่งจังเลยลูกเอ้ยดูเด็กน้อยเองอะ
วันนี้น้ำเชี่ยวมากแล้วก็น้ำใหญ่ด้วยครับไม่รู้จะมีไหมครับ
คือน้ำเยอะครับ น้ำเยอะแบบนี้จับกุ้งยากครับ ทอดแหครั้งแรก ได้ไหมลูกลองดึงขึ้นมาดูซิ ได้ไหมลูกไม่ได้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
ไม่มีครับจุดนี้
จุดที่หนึ่งไม่มีกุ้งครับเพราะไม่ได้ต้องยังไงต่อลูก
ก็ไปจุดที่สอง
ต้องเปลี่ยนจุดครับก็ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเก่งมากเลยครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่สองครับผมคิดว่าตรงนี้น้ำมันนิ่งอาจจะได้กุ้งก็ได้ครับ
จุดที่สองมีไหมครับ
อุ้ยมีกุ้งจริงด้วยนี่ครับกุ้ง3ตัวครับ1 2แล้วก็ตัวที่3ครับ
จุดนี้ได้กุ้ง3ตัวครับได้กุ้ง3 ตัวครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ท่านผู้การครับนี่ให้ดูครับว่าเวลาจับกุ้งเนี่ยเขาจับประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อไปนี้จะเข้าสู่ภารกิจแล้วนะครับ พี่ป๋องพี่หอยพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมครับ
ทีมงานพี่ซุปขอภาพขึ้นก่อนเลยครับ ภาพ1ภาพ2ภาพ3ภาพไหนจะได้กุ้งออกมาเร็วที่สุดครับคือเอากุ้งออกมาจากแหครับมันไม่ง่ายครับพี่ป๋องพี่หอยครับลองเดาว่า1 2หรือ3
ผมเลือกตรงกลางเลย เพราะว่ามือขวาน้องจับไปที่แหละ เบอร์ 2
พี่เลือกเบอร์2นะ
ครับ
ผมจะตัดเบอร์2เบอร์แรกเลย
พี่ตัดเบอร์2เบอร์แรกเลยแล้วพี่คิดว่าเบอร์ไหนจะเร็วสุด
ใช่ เบอร์1
โอเคพี่คิดว่าเร็วสุดคือเบอร์
ใช่ครับ
2พี่คิดว่าเร็วสุดคือเบอร์ 1ทีนี้มันเป็นไปได้ว่าเร็วสุดอาจจะเป็นเบอร์3ดังนั้นเนี่ยผมพูดเผื่อกติกาไปเลยถ้าหากว่าเร็วสุดคือเบอร์3ระหว่างที่พี่เลือก2คนน่ะถ้าเร็วรองลงมาก็ถือว่าได้เลย
ใช่
โอเค
อืม
เคลียร์ไหม
เคลียร์
เคลียร์
เคลียร์ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนไม่ได้กิน
คุณแฟร์นะคุณแฟร์
ผมต้องการให้มีคนกินอย่างน้อยอีก1คนเป็นเพื่อนโต
โอเค ดี
อืม
ลุ้นกันว่า2หรือ1 นะครับภาพ
ครับ
เคลื่อนไหวครับ1 2หรือ3ครับ2คือเร็วสุดครับ2เร็วสุดครับตอนนี้พี่ป๋องได้กินนะครับเดี๋ยวลุ้นต่อว่าต่อไปคือ1หรือ3นะครับ3ได้แล้วครับ3ได้แล้ว1
อ้าว
1 1
หนึ่งยังหายอยู่เลย
อยู่ไหน
1
อ๋ออยู่นี่
1 1 1ได้แล้วครับ ชัดนะครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับเร็วสุดคือเบอร์
ถูกต้องถูกต้อง
2 เร็วอันดับ2คือเบอร์ 3เบอร์2เนี่ยคือที่พี่ตัดก่อนเป็นอันแรกเลยนะ
ครับ
ใช่ ครับ
พี่ตัดก่อนเป็นอันแรกเลยคือผมอธิบายก่อนนะกุ้งเนี่ยเตรียมไว้
อ่า
ครับ
3 ปอ
อ่า
แต่ในมุมเรานะคิดว่าควรจะเปิดโอกาสให้พี่หอยเขาได้ชิมไหมหรือว่าเราต้องซื่อสัตย์เคารพกติกาพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นลูก
คำไหนคำนั้นครับคำไหนคำนั้นครับ
อ๋อ
พี่
ไม่เอา
อันเนื่องมาจาก
ไม่เอา
เรา คือเด็กไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เดี๋ยวไม่ได้อะไรผิด
เด็กไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ปอ
ครับ
เพราะว่าเขาตรงไปตรงมานะพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ ถูก
แต่ผมก็เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงเวลาของการมอบโอกาสให้กับคน
ครับ
พี่ครับพี่ลุ้นเลยเด็กคนนี้เชียร์บอลพรีเมียร์ลีก
ปอ
พี่ทายทีมบอลเขา พี่คิดว่าเขาเชียร์บอลทีมอะไร นี่คือผมให้โอกาสสุดท้ายพี่แล้ว
สุดท้ายเลยนะ
เขาเชียร์บอลทีมอะไร
เขาเชียร์ทีมลิเวอร์พูล
ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เชียร์อะไรอ่ะ
เชียร์แมนยูแล้วทรงนี้
ขออีกที ขออีกที
ขอจริงก่อน
สุดท้ายนะ
ดูมือหน่อย
ดูมือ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 
ขอดูมือหน่อย โอเคมือเย็นแสดงว่าเขาจะต้องเชียร์ทีมที่แบบว่าต้องลุ้นทุกแมตช์
แมนยูอ่ะ
แมนยู
เชียร์แมนยูใช่ไหมลูก
เอ้ย
แมนยูเหรอ แมนยูถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่บอกไม่ ทายทีแรกไปเลยแมนยู
โอ้ย นี่กุ้งแม่น้ำแบบเงี้ยประมาณไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ลูก โลเท่าไหร่
ไซส์กลางครับประมาณ
โลเท่าไหร่ลูก
โลก็ไซส์กลาง500ครับ
โลละ500นะ
นี่คือเวลาออกไปหรือออกเรือออกคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับ
หรอ
ทั้งสามท่านครับ รสชาติของกุ้งแม่น้ำเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้เยี่ยม
อร่อย
เยี่ยมอยู่แล้วครับ
พูดคำเดียวเลยอร่อยบ้านเราว่าไงลูก
ร่อยครับ
ทั้งสามท่านครับรสชาติต้มยำกุ้งเป็นอย่างไรครับ
ร้อย
<laughs> ขอบคุณมากครับตามไปทีลูกครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้พบกับน้องปอจากสุราษฎร์ธานีทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณพี่ๆ OR ครับที่พาน้องปอมาให้เจอพวกเรามาให้เจอแฟนรายการผมเชื่อว่าคนไหนที่ดูน้องปออันดับแรกเลยคือเหมือนน้องปอเอาความสดชื่นมาให้กับพวกเราทุกคนเห็นหน้าแล้วก็ยิ้มอ่ะนะฮะสำคัญก็คือผมอยากจะขอบคุณตากับยายของน้องมากๆแสดงว่าต้องสอนเด็กคนนี้มาแบบดีมากๆอ่ะ ขอให้น้องทำอะไรก็ตามแต่จากนี้ไปประสบความสำเร็จในทุกสิ่งอย่างเลยครับ ขอให้โชคดีครับ
ท่านผู้การครับเครื่องเรือน้องตอนนี้ทรุดโทรมไปมากแล้วครับตาซื้อมือสองมาอายุเครื่องเรือเนี่ย30 กว่าปีแล้วที่มารายการวันนี้ความฝันคืออยากได้เครื่องเรือใหม่ครับนี่คือความฝันของน้องปอครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ปอลูกพี่ๆจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR เนี่ยมอบหมายภารกิจสำคัญให้พี่ๆ Super10 ตามหาเด็กที่ควรได้รับโอกาสเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นทีมงานทำข้อมูลและเราได้เจอปอและเมื่อนำข้อมูลของปอให้พี่ๆ OR ดูก็คิดตรงกันว่าปอคือเด็กที่ควรได้รับโอกาสเครื่องยนต์เรือเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยลูกพี่ๆ OR ยินดีมากและให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับลูกครับหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องปอจากพี่ๆ OR ครับ
โอ้
โอ้ เชื่อว่าปอหันกลับมาแล้วปอจะดีใจ
นะ
ปอครับหันมามองได้แล้วครับ มาดูใกล้ๆลูก นี่คือเครื่องใหม่เครื่องยนต์ใหม่ที่เขาอยากได้ครับไม่ใช่แค่เครื่องหนูเห็นใช่ไหมลูกมันมีอะไรบ้างลูก
มือถือเครื่องครับ แล้วก็ หางเครื่อง
แล้วมีอะไรอีกลูกมีใบจากอีกนะลูก
ใบจักรครับ มีแคร่ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ใส่ของกับหางนี่ครับ ใส่ไปที่เครื่องครับ
ทั้งหมดนี้ใช่ความฝันที่ลูกอยากได้ไหม
ครับ
นี่คือพอแล้วไหมลูก
ครับ
ยังมากกว่านี้ได้อีกลูกตรงนี้ประมาณ 17,200 บาทมอบให้ลูกจากพี่ OR แต่ยังไม่พอลูกพี่ OR มองว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องสิลูกทุกครั้งที่ออกเรือเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันใช่ไหมลูก พี่ OR มอบทุนเติมน้ำมันให้ลูกด้วย
โอ
อี้ก3 ปีครับ
โอ้
3 ปีครับมอบให้ลูกครับ มูลค่า 15,600 บาท พอไหมลูก
ครับ
ยังไม่พอลูกเครื่องมันต้องใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหมลูกพี่ๆเตรียมน้ำมันหล่อลื่น PTT Lubricant มอบให้ลูกด้วยให้ลูกได้ใช้งานอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดเลยลูกมอบให้ลูกอีก3 ปีนะรวมมูลค่า 12,600 บาทรวมวันนี้ทุนความฝันมอบให้ลูกจากพี่ OR 45,400 บาทจากพี่ OR เติมโอกาสครับ
ครับ
ปอลูกตรงนี้ครับ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะลูกเรามีเหรียญที่ Super10 ทำขึ้นเราตั้งใจมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งจริงๆชีวิตเขาไม่ได้ง่ายแต่เขาเข้าใจแล้วเขาก็สู้กับทุกอย่างที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเด็กคนนี้คือเด็กที่เราภาคภูมิใจนะลูกหนูคือเด็กที่พี่ OR ตามหาลูกเหรียญ Super10 เหรียญนี้มอบให้ปอนะลูก ปอลูกตรงนี้ครับ มีความฝันที่ปอบอกพี่ๆทีมงานว่าเราอยากเป็นในอนาคตณวันนี้นะลูกเราคิดว่าเราอยากเป็นอาชีพนี้ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ช่างตัดผมปอครับณวันนี้ลูกเราอยากเป็นช่างตัดผมแต่เมื่อหนูเติบโตขึ้นเนี่ยความฝันเปลี่ยนแปลงได้นะลูกถ้าเราอยากจะเป็นอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นเราทำแล้วมีความสุขพี่ซุปเชื่อว่าโอกาสจะเปิดกว้างสำหรับคนที่ไม่ย่อท้ออุปสรรคอย่างปอนะลูกวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จ ปอรู้สึกยังไงกับตัวเองแล้วอยากบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดปออยากพูดกับใครลูก
อยากพูดกับ คุณตากับยายแล้วก็คุณครูครับ
อยากจะพูดอะไรกับตาและยายและคุณครูลูกปอพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
ขอบคุณคุณครูนะครับ ขอบคุณครูบิวครูลูกตังนะครับ แล้วก็ โรงเรียนด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมาวันนี้ แล้วก็ขอบคุณตากับยายด้วยนะครับ ที่สนับสนุนผมครับ ขอบคุณพี่ OR นะครับ ที่ทำให้ผมได้เครื่องเรือในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วของเราจากสุราษฎร์ธานีนะครับน้องปอครับขอบคุณมากที่มารายการนะลูก
หลังจากที่คว้าความฝันได้สำเร็จ เครื่องเรือหางยาวครบชุด ก็ถูกจัดส่งไปให้น้องปอถึงที่บ้านเลยครับ นอกจากนี้ยังมีพี่ๆจาก OR มาช่วยดูแล และให้ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น PTT Lubricants ให้กับน้องปอ เพื่อให้เครื่องเรือหางยาวยังคงมีประสิทธิภาพที่ดี และยืดอายุการใช้งานไปได้อีกนาน ทำให้น้องปอมีโอกาสสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันของ PTT Lubricant นะครับ เป็นน้ำมันเกรด 10W40 4T นะครับ High Speed น้ำมันชนิดนี้เหมาะกับเครื่องยนต์เรือของน้องปอเลยครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำมันเครื่องของเราอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าดูอย่างนี้นะครับก็น้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถือว่าโอเคแล้ว
รายการ Super10 ขอแสดงความยินดีกับน้องปอด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ OR ครับที่ให้เครื่องเรือหางยาวผม และก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเรือหางยาวด้วยครับ ผมจะดูแลเครื่องเรือหางยาวเป็นอย่างดีเลยครับ สมกับที่พี่ให้โอกาสผมครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับคือ OR เนี่ยทำโครงการ ในสังคมไทยมากมายหลายโครงการที่เราเห็นกันอยู่เมื่อสักครู่ก็คือโครงการ OR เติมโอกาสแต่ว่า OR ยังมีอีกหลายโครงการนะครับเช่นโครงการ OR รักเรือรักน้ำตั้งแต่ปี 2565 นะครับโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและดูแลสิ่งแวดล้อมของชุมชนประมงท้องถิ่นผ่านกิจกรรมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรือหางยาวโดยใช้ผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTT Lubricant ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ชุมชนครับและช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างถูกวิธีและลดการทิ้งน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วลงแหล่งน้ำธรรมชาติสอดคล้องกับแนวทางของ OR ในการสร้างการเติบโตควบคู่กับการดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ OR ทำเพื่อสังคมไทยครับ
ซูเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 น.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ